นะ
จะได้ไอเทมมาสเตอร์เบิร์ดหนึ่งชิ้น
เอ๊ะ
อืม
อ๋อ ไอเทมแสง
อัพไอเทมแสงหนึ่งชิ้นนะอัพอัพของเป็นของแสงอะ
สนามสวยจัด อยากเล่นจินน่ะ จินสามดาวไง เนี่ยถูกปะ อัพเวลอัพเวลไม่ได้ดิเพราะว่าเราเล่นจินสามเพราะราคามันหนึ่งบาทถูกไหม ไม่ควรชนะอันเนี้ย <laughs>
แต่บินสติกอะ ก็ยังติดสติอยู่อะ
แต่ซีซั่นเนี้ย คิดว่าไม่เคยเล่นนะแต่ว่ารู้ว่าต้องตัดเลือดปะ อุ้ย ใจแอนดีกว่า แต่ว่า ขอรีหน่อยนะ มาแล้ว ไม่ต้องเอา ไอ อี ก็ได้ อาจจะได้เชนไหมนั่นก็อีกเรื่อง
เจอสีเขียว อ่ะอิ่มอร่อย เดี๋ยวทำเซตอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยแล้วหน้าปกสวยสามตัว
เออหน้าปกสวยอันนี้
<laughs>
<laughs>
คนอินเดียหน้าปกสวยเลย
หน้าปก ขึ้นเจ็ดน่าจะคุ้มกว่าเพราะว่าเอาไปใส่ไอโอเนียหก ดู damage เอ้าอุ้ย ไม่เอาเรื่องอ่ะ
ให้แชมเปี้ยนที่มีไอเทมน้อยที่สุด โอ้ ของฟรี
โอ้
ของฟรีสี่ชิ้น ที่มันทิปโกฟที่ไม่ต้องใส่
หุย
เฮ้ย แต่คนอินเดีย
เฮ้ย
คนอินเดียขาดสอง
เฮ้ยน่าสนใจปะเดดไอปะ
เอาเอาปะล่ะ เอาเดดอาร์ปะล่ะคนอินเดีย
เออมาดิ
คอนเทนต์ไปเลย อินสตีคอนเทนต์ เอาแม่งทุก เอาแม่งทุกคอลัตี้อ่ะ <laughs> แคตตาล็อก
เอาเดด
เอามาให้หมดทุกแคตตาล็อก อินเลดคอนเทนต์น่าสนใจเอาไม่หมดทุกแคตตาล็อกอ่ะ
น่าสนใจ เอาหมดอะ ได้ละ จริงๆนะคนเล่นอะเนี่ยแอดเจอละ เอาเซตออกถูกไหม สตันเหรอ น่าจะสตันนะ
สะบั้น ก็ระเบิด
ก็คือเจาะเกาะปะ
เจาะ ก็เจาะเกาะตัดเลือดอะทุกอย่างก็เจาะเกาะก็ตัดเลือด
เออ
ก็สะบั้น ระเบิดสะบั้น หักคีเหมัน
ปุ๊บ โอเคใส่ไปเลย เซต เซต อ้าว มาดี เฮ้ย ใส่ Slayer ได้นะ แทนไอเนี่ย แทนเฟลยอร์ดอะ เพราะว่ามันห้าบาท น่าจะคุ้มกว่า
เลเยอร์มันคืออะไร
damage เพิ่มเติม
ได้ดูดอ๋อ Slayer เป็นดูดเลือดใช่ไหมก็พีม
ดูดเลือด แต่ไม่คุ้มมั้งไม่คุ้มว่ะ
เซต เซตมันจะ คุ้มเท่าไหร่แต่
เพราะว่า มันมันห้าบาทจริง แต่มันต้องสองดาวแหละ มันถึงจะคุ้ม น่าจะเป็น Echo อ่ะ คุ้มสุดแล้ว ใน ใน ในโลเนี่ย เนี่ย เนี่ย เห็นปะติดสองอันเนี่ย เห็นปะติดโลกด้วย ติดไอ้นี่ด้วย เออ คอมเนี้ยดีอยู่ เอาให้ เอาให้เซ็ตแล้วกัน อันนี้สุ่มใช่ไหม
ได้
ก็เอาให้เออก่อนแล้วกัน
ไม่ไม่มันน่าจะมีเขียนบอกอยู่ว่าคืออะไรแต่ว่า ข้างล่าง skill อะแหละ การโจมตีเออโจมตีปกติก็โอกาสติดอยู่สายตี การโจมตีปกติ
ก็มันมันก็ใส่ตีอยู่แล้ว Dead Eye อ่ะ มันมันใส่ก็ไม่ผิดอยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆมันควรจะใส่ให้เออก่อนแหละ เพราะมันติดหก Dead Eye ไปแล้ว
ไม่จริงๆน่าจะจริงแหละเพราะว่าช็อตคอมซอนจริงๆมันเป็นจริง
อ่า นี่ใช่ไหม
อืม กันเนอร์เพราะมันเป็นโอกาสยิงปกติมันโอกาสออก
เฮ้ย
skill อะไรสักอย่าง
มาแล้วลูกจ๋า
มาแล้วนะนายจ้า
เข้มจัด จริงๆตำแหน่งวางอะวางไปเลย เนี่ย เออ แต่เออก่อนอะที่ดีที่สุดอะมันต้องวางแถวที่สองนะแต่ว่า
แถวสอง
ไอไอเนี่ยไม่เหมาะ ไอไอไอเกาะไฟเนี่ยไม่เหมาะ สองอย่างเนี้ยเหมาะครับ ไอไททันกับไอดูดเลือดอะเหมาะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะ มันเป็น มันได้เดทไอไง ผมก็เลยทุ่มไปเลย เออ ก็เลยคิดว่าคุ้มกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่า อิลิเลียก็ได้นะ ความจริงเพราะว่ามันสามดาวอะเนาะ แล้วมันติดไอโอเนียมันก็ทำได้อยู่ จบแล้วครับ
แต่ถ้าเกมนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยวู
ร้อยเปอร์เซ็นต์
้
อิ่มอิ่ม
แล้ว อ่ะ เรามาสรุป ไอ้นี่กันหน่อย ที่หนึ่ง นี่ สวยๆเลย ไม่แชร์ อายเขา อ๋อ มันเป็นอย่างเงี้ยเหรอ แรง นี่ นี่คือระบบที่ผมชอบเนาะ เป็นระบบที่ละเอียดมากๆ เนี่ย เห็นปะ บอกหมดเลย ว่าเราใช้เงินเท่าไหร่ โลเท่าไหร่ อะไรเงี้ย เออ ทำ damage เท่าไหร่ใช่ไหม อันนี้คือส่งออกนี่คืออะไร เอาเป็นว่ามันบอกแพ้ชนะหมดเลย แล้วก็ทบทวนก็คือจะมีบอกหมดเห็นไหมเนี่ยรอบรอบไหนคือบอกหมดเลยว่าตำแหน่งเราจัดยังไง เราอะไรเท่าไหร่เวลาเจอคนนี้เราแพ้ได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ เป็นระบบที่ดีมากๆ แล้วก็เนี่ยมีระบบระบบ replay ให้ดูว่า เอ้ย เราใส่ของตอนไหน เราถอดของตอนไหน เราพลาดตรงไหนเงี้ย อันนี้คือระบบที่ดีมากนะ เอาเป็นว่า comp เนี้ยก็คือถือว่าผ่านไหมคุณเพลง
ต้อง
ถ้าถ้าเอาไปเล่นจริงถือว่าผ่านไหม
น่าจะหยาบนิดนึงเพราะว่า
เพราะว่าแทง
ดำแท้งมันแท้ง
ถ้าเออกอดไม่สอง เล่นยาก ถ้าอีเลียจั่วไม่ขึ้นก็ยาก ถ้าจินจั่วไม่ขึ้นก็ยาก เพราะจินเอามาแบกต้นเกม ถูกไหม
อืมแท้งมันไม่หนาเลยแบบไม่หนาเลย
อืม ไม่หนาเลยใช่ วัดที่แบบว่าเราเคลียร์ไวกว่า ถ้าเราอาจจะเจอ comp tank ล้วนก็อาจจะแพ้ก็ได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ